เริ่มแล้วนะ วันนี้เราแคมปิ้งกันในบ้านนะจ๊ะ
อากาศเริ่มหนาวแล้ว
อากาศเริ่มหนาวเรา
เริ่มเย็นแล้ว
ลอง example กันดูที่บ้านบ่อวิน พี่อีฟ นอนเต็นท์กันวันนี้นะจ๊ะ แต่บ่อวินตอนนี้มัน 25 องศาเซลเซียส เพื่อนเต็นท์สวยไหมเอ่ย ลายพรางทหารนะจ๊ะ พี่อีฟ
อีทักทายเพื่อนๆหน่อยลูก
ทักทายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ โอเค
ซุปตาค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไหว ไหว
โอ้ย นี่คือปีใหม่เราจะไปที่ขอนแก่นกัน
เราเอาเต็นท์ไปไหมอ่ะ
ไปค่ะลูกไปค่ะ
เอาไปเอาไป เต็นท์เราจะใหญ่กว่านี้
ว้าว
อันนี้คือแค่เต็นท์เรา example กันเฉยๆ ขนาด2คนนอน ถ้า3คนมันจะแน่นเกินไป
พี่ผมมันจะพันกับ
แม่ขอดูโทรศัพท์ป้าหน่อย
อีฟอย่าล้วง อีฟเอามือออก
ขอดูโทรศัพท์ป้าหน่อย
ป้าถ่ายวิดีโอพี่อีฟก่อน โอเค
ป้าถ่าย
เร็ว
พี่อีฟถ่ายเดี๋ยวถ่ายรอบเต็นท์เงียบๆถ่ายวิดีโออยู่
รอบเต็นท์ให้ยิ้มเฉยๆนะ ให้ดูว่าเรามีเต็นท์ กันเฉยๆกางเต็นท์ในบ้านกัน เต็นท์สวยนะ แต่มันขนาด2คนเนาะ
สามนอนสามคนก็ได้ถ้าเด็กอะ
3 คนได้แต่อาจจะบิดเบียดหน่อย
แต่มันไม่มีอันนี้ให้เราเหรอเวลาเราอันนี้เนาะ
อันนี้มันอยู่ในพื้นซีเมนต์เราไม่ต้องตอกไง
แต่มันมีให้เราใช่ปะ
แต่จะเป็นพื้นมีอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นสนามหญ้าเขาจะมีตะปูตอกให้ยึดเพื่อให้มันตึงไว้
นี่มันหลุดอะเหล็กอะ
2 นาทีแล้ว สวยนะ
คืนนี้นอนเต็นท์นะคะพี่อีฟ ชอบไหมคะลูก
ชอบ
ชอบมากเหรอคะ
อ๋อ
แฮปปี้ใหม่เรากลับบ้านได้เจอของจริงแน่นอน
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน คลิปนี้บอกมาจบคลิปก่อน
เอาคลิปนี้เอาแค่นี้นะเราแค่รีวิวเบสิก
บอกเพื่อนๆค่ะ
จบแล้วค่ะบ๊ายบายป้ามาดูหน่อยป้าขอดูหน่อย
พื้นฐานเฉยๆ ให้เห็นหน้าพี่อีฟก่อน
เห็นนะพี่อีฟก่อนไปสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน
เพราะว่าบายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดี